สวัสดีจ้า วันนี้เย็นนี้ ยามเย็นนี้เราจะมาตำแตงกันนะคะ ตำแตงแซ่บๆนะคะ หากับข้าวไม่มีแล้วก็ตำแตง ใส่กระเทียมไปหนึ่งเม็ด ใส่พริกแห้ง พริกแห้งแซ่บๆลงไป นี่ ตำพริกให้ละเอียดก่อนนะ มีเท่าไหนก็ใส่เท่านั้นนะคะ พริกก็มีแค่มะนาวพริกก็แตงนะคะ มะเขือเทศไม่มี เราก็ไม่ต้องใส่นะคะ ทำกินง่ายๆนะคะ กับข้าวเหนียว เรามีข้าวเหนียวนะ ก็ฝานแตงกวาลงเลย แตงกวา สุดมากเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเต็ม เต็มเต็มตำตำตำ สับสับสับเลยนะ ไม่ปอกเปลือกนะวันนี้ ฝานลงเลยนะคะ อ่ารสชาติก็จะออกอืม เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆ เค็มนิดๆ ไม่ต้องเค็มมากนะคะ ตำแตงตำแตงอาหารเร่งด่วน เราเบื่อกับข้าว ก็หาอะไร เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆ ยามเย็นก็จะมีเสียงนกร้องนะ เข้ารังนะคะ อยู่หลังบ้าน เฉือนลงเลย ใส่หมด ใส่มะนาวลงไป กี่นาทีแล้วเนี่ย ใส่มะนาว โอ้ยบีบมะนาวลงไป ใส่น้ำตาลนิดนึงตัก โอ้ยยุง ใส่ปลาร้านะคะปลาร้านะคะปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าลงแล้วนะคะ นิดนึง นี่ ใส่ผงนัวนะคะใส่ผงนัวเด้อผงนัวผงนัว ผงนัวผงนัว จะตำซวกๆเลยนะ อืมสีสันน่ากินเลยนี่ นี่ค่ะ ตำแตงนะคะนี่แซ่บ ชิมเบิ้ง อืม อืม น้ำตาลอีกนิดนึง ก็ ซวกซวกซวก ได้แล้วได้แล้ว โอเคกันเลย กับข้าวง่ายๆกับข้าวเร่งด่วนนะคะนี่ นี่ตำแตง ตำแตงแซ่บๆจ้านี่ นี่ เสร็จแล้วจ้า พร้อมข้าวเหนียวนะคะ นี่ ข้าวเหนียวเรา ข้าวเหนียวนะคะ นี่พร้อมข้าวเหนียวนะคะ นี่ พร้อมข้าวเหนียว นี่จ้า ตำแตงแซ่บๆนะคะ เหนียวจ้ำเบ๊ะไปเลย จิ้มเลย ใช้มือเด้อ ล้างแล้วเด้อมืออ่ะ อืม อืม แซ่บมาก ดูน้ำปลาร้าเนี่ย ข้าวเหนียวจิ้ม ตำใส่พริกแห้งนะคะ แซ่บ อืม อืม แซ่บมากเลย ช้อนตะพี อืม มาเด้อ มาเด้อ อืม น้ำจิ้ม อืม อืม อร่อยมากเลย ขอบอก แซ่บ อืม คนเดียวติดมือ อืม ว้าย จำนำ จำนำ อืม อืม แซ่บ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตำแตง แซ่บๆนะคะ อืม แซ่บมาก ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ